และทุกคนวันนี้จินก็จะมาเล่นเกมเช่นเคยนะครับ และจินก็จะมาบอกนะว่าจินซื้อสร้อยคอแล้วครับ แล้วก็ ข้อมือนะครับนี่ครับ แล้วก็แหวนนะครับนี่ครับ แล้วจินก็จะมาอัดคลิปแบบเห็นเขาเล่นกันบ่อยดีครับแต่ ก็เลยจะลองมาอัดคลิปดูนะครับโอเคนะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแล้วนะครับโอเคไปลุยกันเลยในเกมกันเลยนะครับจินก็เข้ามาใน map ที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับ map Blade ball นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจินแป๊บนึงครับมาเริ่มเกมแล้วครับนี่ครับ อย่างแรกในการเริ่มเกมเนี่ยเขาจะไม่อยู่ในนั้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนี่นะครับนี่คือเกราะครับเกราะเอาไว้ตีบอลนะครับ เห็นเขาเล่นกันบ่อยดีจินก็เลยลองโหลดมาเล่นนะครับ แล้ว จินก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ จินไม่ได้อัดคลิปตอนที่จินเล่นครั้งแรกนะครับ นี่ ก็คือจิน ไม่ได้คิดไว้ครับว่าจินจะอัดคลิปนะครับ แล้วจินก็มาอัดคลิปตอนนี้ที่หลังนะครับโอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับ ก็จินก็จะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ ว่าตอนนั้นจินทำอะไรมาบ้าง อย่างแรกนะครับ จินเล่นระยะประชิดใกล้ไม่เก่ง ตอนนี้จินก็ใกล้ไม่เก่งแต่จินไกลเก่งนะครับ แต่ตอนนั้นจินก็เล่นไม่เป็นเลย ขนาดบอลช้าๆแค่นิดเดียวจินยังตีไม่ได้เลย อันนี้ก็เริ่มฝึกฝนไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะเริ่มจนเก่งครับ เป็น map ก็ map ที่สนุกดีครับ ตอนเด็กจินก็ชอบมากเลย แล้วตอนนี้ก็ชอบเหมือนเดิมนะครับ จินรู้สึกว่าจินเห็นเขาเล่นเยอะดีนะครับจินก็เลยเล่นครั้งแรกไป แล้วตอนนี้จินก็ถึงนี่นะครับ แต่จินก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ เฮ้ยตอนนี้จินก็อัดคลิปไว้ แต่ตอนที่จินเล่นครั้งแรกก็ไม่ได้อัดคลิปนะครับ โอเคนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับแล้วก็โอ้ ระยะสูงเมื่อกี้จะไม่เห็นเลยครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มันก็มีเงินให้นะครับนี่ครับ เงิน282 บาท นะครับ แล้วก็ จริงก็ได้เงินมาจากการ โอ้ไม่นะ ได้เงินมาจากการชนะนะครับ ถ้าชนะเราจะได้เงินมาครับ สูงสุดถ้าชนะที่หนึ่งมันก็จะขึ้นชื่อนะครับจริงชื่อว่า HIIO นะครับ HIO นะครับ แล้วก็มีคนแชทมาด้วยช่างเถอะครับเอาไปเลย แล้วก็เพื่อนใหม่นี่ แล้วก็นะครับ แล้วก็ โอน019นะครับนี่ครับ นี่คือชื่อจริงนะครับ แล้วก็แต่งเป็น skin TV นะครับนี่ครับ แล้วก็หัวทีวีหน่อยครับ หัวทีวี จริง ๆ ตัวที่เป็นสีรุ้งครับ แต่ทำไมมันไม่เป็นก็ไม่รู้นะครับ จินเป็นสายฟรีนะครับ นี่ครับเขาใช้ skill เหมือนจินเลยคนที่อยู่บนสูงนะครับ นี่ครับ ความสามารถจะมีความสามารถอยู่ครับ แล้วก็ จินก็ได้ดาบมาด้วยสุ่ม ได้จากการสุ่มดาบนะครับนี่ครับ80 บาทนะ80เหรียญนั่นนะครับ ต้องใช้80เหรียญนะครับ โอเคครับ แล้วก็อันนี้คือฮาโลวีนนะมันให้ไปสุ่มในตู้นะครับ แล้วก็มาเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะได้ skill ใหม่นะครับ อันนี้ครับ แล้วก็ข้างบนครับเจนก็สังเกตนะว่าเขาแต่งเป็นฮาโลวีนนะเพราะเห็นว่ามันใกล้ถึงเพราะเขาอาจจะแบบ อย่างฮาโลวีนเพราะเขาเห็นว่าใกล้ถึงฮาโลวีนแล้วอย่างเงี้ยครับ นะครับ ที่เห็นทุกแบบเขาแต่งหมดเลยนะสไตล์ฮาโลวีนนะไม่มีแบบไหนไม่แต่งนะครับที่เห็นหมดเลย เนี่ยครับ skill ก็เป็นอย่างนี้ อันนั้นก็จะอยู่สูงกว่าใครแล้วมันไม่ใช่ว่านานนะครับมันก็จะแป๊บเดียวไม่ได้นานมาก แล้วจินกระโดดลงมาทำไมไม่รู้จินนึกว่ามันขึ้นไปตรงนั้นได้นะครับตรงนั้นน่ะ ข้างบนสุดนั่นนะครับได้แต่สรุปมันไม่ได้นะครับไม่รู้ทำไม ถึงกระโดดจะพอก็เถอะแต่เขากั้นแบบกำแพงล่องหนกำแพงล่องหนไว้นะครับโอเคนะครับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บตีมาอึ๊บ ตีตีตี จินก็ใช้เวลาฝึกฝนนานครับกว่าจะเล่นได้แบบนี้นะครับ โอเคครับเริ่มเลยเอาอึ๊บบึ้มตีโอ๊ย แล้วมันก็ให้ขึ้นไปบนเสาได้นะครับแต่ ก็จะขึ้นอยู่ดี <laughs> ปึ๊บโอเค เสามันไม่มีวันอันนี้มันเป็นเครื่องนี้ในยูนี่อยู่นะครับมันเป็น ไม่ skill ครับมันเป็น ของตกแต่งใน map นี้อยู่แล้วครับ เป็น map ในมันจะแยกเกาะมันครับนี่ครับ นั่นแหละครับโอเคครับโอ้ ถ้าบอลมาเนี่ยครับเราต้องกดบล็อกนะครับบล็อก จะ แล้วก็จะตีกลับไปอย่างนี้ ถ้าเรากดไม่ทันเราก็จะตายนะครับ ทำไมบอลจินค้างครับเนี่ย แล้วจินก็ไม่มีวันตายเลย <laughs> เมื่อกี้บอลตึ๊ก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 ตรงหลังจินเลยครับจินแปลกมากแท้ๆที่ไม่มี skill มันจะเป็นเพราะเครื่องค้างแหละมั้งครับ ก็ดีนะ เมื่อกี้นี้ <coughs> บอลมันจะยิกยิกยิกยักยักไงไม่รู้มันไม่ตรงเส้นครับ บอลมันไม่ตรงเส้นครับ ถ้าอยากรู้ว่าบอลเรามาหาเราต้องอะไร ต้องดูจาก สีนะบางครั้งก็เป็น เช่นบางครั้งเช่นบอลมาหาจินใช่ไหมครับตัวจินก็จะเป็นสีแดงหรือบางครั้งบอลก็จะเป็นสีแดงถ้ามาหาตัวจินนั่นแหละครับ โอ้ แล้วก็มี skill แต่ skill เมื่อกี้มัน skill ฟรีนะครับก็คือ skill หยุดบอลแล้วก็เริ่มใหม่ได้นะครับมันสำหรับแบบ ตีไม่ไหวนะครับเดี๋ยวก็หยุดบอลก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตีใหม่ได้อย่างเงี้ยครับ มันเอาไว้แบบถ้าแบบอยากหยุดบอลก่อนอย่างเงี้ยครับโอเคครับตีไป นี่อยู่บนเสาครับคนนั้นก็อยู่บนเสา ต้องกดก่อนนะครับต้องกดก่อน โอเคนะครับจิโน่จะตายแล้ว บุกมาบอลค้างครับเมื่อกี้บอลค้างบอลค้างอ่ะ โอเคบอลหายค้างมันก็จะเป็นอย่างนี้ จินก็จะตายครับโอเคครับจินอยู่ที่3ครับจินแต่ห้องที่3จินก็ได้เงินอยู่ครับ ไม่รู้ว่ากี่บาทนี่คือโหมดจัดอันดับนะมันเอาไว้สำหรับ แข่งกันเฉยๆครับไม่ได้เงินนะครับมันจะ อย่างแรกจะเข้ามาในห้องว่างเปล่านะแล้วก็มีพื้นล่องหนอยู่ แล้วก็นะครับแล้วก็ ต้องกดคำว่า play ครับแล้วแปลว่าเล่นนั่นแหละครับแล้วก็จะเริ่มทันทีแล้วก็จะมารวมในห้องแบบนี้ครับแล้วก็ จะมา แข่งกันครับถ้าใครสมมุติครับจินชนะครับจินได้ที่1ครับ นะครับถ้าจินได้ชนะใช่ไหมครับจินได้ที่1ใช่ไหมครับเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าจินได้ที่1ครับจินตายคนสุดท้ายครับนั่นแหละครับ เขาจะเขียนไว้เลยครับเอาไว้โชว์เฉยๆครับแล้วก็จะมีแต้มให้ครับจินไม่รู้นะครับว่าแต้มเอาไว้ทำอะไรนะครับ จินไม่รู้ครับว่ามันใช่แต้มหรือเปล่าบางครั้งนะมั้งครับ ไม่ใช่บางครั้งนะครับจินไม่รู้เลยว่าแต้มเขาไว้ทำอะไร มันไม่ใช่แต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันจินไม่รู้ครับ เหมือนกันนะโอเคครับ มีคนใช้ดาบเหมือนจินด้วยนี่ เนี่ยดาบก็มีหลายดาบเลยครับนี่ มานี่ครับ เนี่ยถ้าเริ่มเกมมันจะกด skill ทักษะพวกนี้ไม่ได้นะครับ พี่ก็ไม่รู้ทำไมนะครับสงสัยเขากลัวตายมั้งครับ ปึ๊บ วิเหรออีตีไหมอ่ะอี มาชิ้นตีนะครับเมื่อกี้ดีนะตีดีนะกดบล็อกตลอด <laughs> แล้วก็กดบล็อกเนี่ยถ้ากดบล็อกเนี่ยมันก็จะรีอย่างนี้นะครับ แต่ที่ไม่รู้นะครับว่าระยะ ประชิดมันไม่ต้องกดรีนะครับมันกดได้เลย นี่ก็งงเหมือนกันครับ โอเคนะ ปึ๊บ เป็นแบบที่สนุกเนี่ยครับตอนเด็กจินก็เล่นบ่อยอยู่ครับ แต่ตอนนั้นจินไม่ได้อัดนะครับ อยากตาย ไม่เห็นนะครับโอเค เอามาอัปเกรดนะครับอันนี้นะครับอัปเกรด skill ของเรานะครับโอ้450แย่จังนี่ด้วยกัน300นี่เอา skill กระโดดดีกว่าครับแล้วมาใหม่ ชอบอย่างนี้มากกว่านะครับ โอเคครับนี่ก็จะมารีวิวนี้กันนะครับโอเคนะครับนี่ครับนี่คือตู้สุ่มนะครับ ราคาประมาณ 3,000 บาทนะครับต่อ1ครั้งนะครับนี่ครับ ตอนนี้หรือไม่ก็ใช้ Robux 49 Robux ในการหมุนนะครับ มันอ่านว่า ส่วนลดทุกวันนะครับ จาก99 บาทเหลือ49 บาทส่วนลดทุกวันนะครับมันลดทุกวันเลยนะครับ โอเคนี่คือตู้สุ่มนะมันก็จะมีดาบอยู่นะครับ บางครั้งดาบก็ไม่ได้สุ่มจาก ตู้นี้เสมอไปนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะจินก็จะดู skill นะนี่ครับนี่คือ skill ที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ที่เป็นฮาโลวีนนะครับนี่มันไม่ใช่ฮาโลวีนหรอครับ เขาแค่เพิ่มเข้ามาเฉยครับแล้วก็อัปเดตด้วยครับนี่นะครับ นี่คือ skill เลยไม่รู้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยใช้นะครับแล้วก็ อันเนี้ย ไม่แน่ใจนะครับว่ามาใหม่หรือเปล่า แล้วก็อันเนี้ยมาใหม่ นะครับสุ่มเอาจากตู้นี้นะครับนี่เลยนี่ เหมือนเป๊ะๆเลยนี่นะ ไม่รู้นะว่าทำงานยังไงแต่มันก็สุ่มนี้ นะครับสุ่ม40 ฟักทองนะ แต่ ฟักทองหาจากไหนนะครับหรือไม่ก็ฟักทองหาจากตรงนี้ครับมันคือEXP ครับ EXP หาจากไหนก็หาจากการฟาร์มอะไรครับ โอเคเริ่มเกมแล้วมันก็จะเป็นแบบต่างๆที่ไม่รู้นะว่าแบบนี้เรียกว่าอะไร <laughs> มันหนีเป็นไงมันคือที่ของจีนมันต้องเป็นที่ของจีนให้ได้ เออขึ้นมาเลยโอ้ยที่ตกอีกแล้ว โหเข้าใจได้กับจินมากเขาไม่ยอมให้จินขึ้นไปบนเสา จินก็ไม่รู้นะว่าทำไมเหมือนกัน นี่จินฆ่าคนได้ จินเริ่มเก่งแล้วไปชิดใกล้ครับโอเคตอนนี้ โอ้ จินเริ่มมั่นใจตัวเองมากขึ้นแล้วจินก็เริ่มฝึกฝนไปเรื่อยๆครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วได้เสมอไปนะครับต้องฝึกฝนนะครับ โอเคนะครับ โอ้ my god จินตายครับตอนนี้ จินไม่น่าไปนี่เลย ไม่น่าไปอยู่เข้าใกล้เข้าเลยอย่าลืมกดครับ มือกดผิดจังหวะครับ บล็อกมันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยบล็อกตรง ขวามือนะครับ ของคอมครับ ของคนอื่นที่เป็นคอมนะครับจินก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นยังไงปุ่มเป็นยังไงครับแต่จินเล่นมือถือครับจินไม่ได้เล่นคอมนะครับนี่เป็นมือถือของจินนะครับ โอเคครับแล้วก็จะบอกนี้ก่อนครับนี้คือมันมีมือโปรครับต้อง50ต้องชนะก่อนครับมันต้องจะถ้าอยากรู้ว่าชนะยังไงต้องขึ้นชื่ออยู่ข้างบนนะครับเนี่ยครับถ้าใครรอดคนสุดท้ายคนนั้นก็จะชนะนะครับ แล้วก็ชนะต้อง50ครั้งนะครับมันก็จะเหมือนการจัดอันดับเมื่อไหร่แต่ก็จะมีคนโหดๆเนี่ยแบบคนแบบแบบไม่ได้แบบยืนเฉยๆแล้วก็ให้บอลเด้งเข้ามาแล้วก็ตายอย่างเงี้ยครับ โอเคครับแล้วก็จะมีให้เลือกนะโหมดสำหรับโหมดเกมถัดไปนี่คือโหมดคลาสสิกครับไม่เร็วมากแล้วก็เป็นโหมด2ทีมก็คือมี2สีครับแต่จะไม่ได้เงินนะครับแล้วก็4ทีมก็คือมี4สีเลยครับก็จะไม่ได้เงินเหมือนกันนะครับเหมือนสามัคคีกันนะครับร่วมมือกันนะครับแต่เขาชอบโหมดคลาสสิกกันเพราะเขา ยังไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันได้เงินนะชอบข้อดีของโหมดคลาสสิกคือมันได้เงิน นะครับ ถ้าชนะไม่ชนะมันก็ได้เงินนะครับ หรือไม่ก็ฆ่าคนได้จะได้เงินแต่ไม่ได้เงินน้อยมากแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังได้เงินนะครับ โอเคครับไปเลยโอ้ โอ้จีกดตีแล้ว นี่จีเข้าไปตีกับเขาเลยครับ โอ้ มา นี่ฆ่าคนได้ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีคนตีตรงนี้ไม่ใช่เหรอครับ แปลกดีครับ โอเค เอาล็อกกลับนี่ดีกว่า โอ้ไม่เห็นบอลโค้งนะครับ โอเคนี่ก็จะมาดู skill นะครับ จะบอก skill นะครับ อันนี้คือการระเบิดครับ มันก็ไม่ได้ช่วยเลยครับ ดาบก็ไม่ช่วยเลยเหมือนกันแค่เอาไว้เท่ๆอย่างเงี้ยครับ โอเคนี่คือ skill นะครับ อย่างแรก skill นี่คือกระโดดคูณสี่นะครับ อันนี้คือล่องหนนะครับ อันนี้คือสายฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้คือแบบสายฟ้าแบบวิ่งเร็วนะวิ่งเร็วนั่นแหละครับ แล้วก็อันนี้คือที่ก็ไม่แน่ใจครับ มันอัปเดตมาใหม่ แล้วก็นี่เป็นวิ่งเหมือนกันแต่แค่เป็นวิ่งแบบเรืองแสงนะสวยๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นวิ่งแบบ ขั้นเงานะ โอเค ต่อไปนี้เป็นฟรีนะครับ แล้วก็ โอเคครับ อันนี้เป็นที่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเคนะครับอันนี้คือโล่ป้องกันครับ เอาไว้สำหรับในการป้องกันในการตีนะครับ ถ้าตีปุ๊บเราก็จะ ไม่ได้รับ เราก็จะไม่ตายนะครับ แต่มันก็จะมีเวลาหมดอยู่นะครับ อันนี้เป็นการตีนะครับ ถ้าเราฆ่าคนได้นะครับ5คนสูงสุด5คนนะครับ แล้วถ้า1คนมันก็จะวิ่งเร็วแล้วก็ตีเร็วขึ้นนะครับ ความสามารถนะครับ ถ้าฆ่าคนได้ยิ่งเยอะนะครับ แล้วสูงสุดคือ5นะครับ โอเคครับ นี่คือ skill แบบ ตีแบบตีแบบรัวๆครับไม่ใช่แบบตีแบบ ตีแบบเร็วนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ
10 นาทีแล้ว
นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย เสร็จแล้ว